ถึงแต่เรากลายเป็นว่าเราไปเอาเป็นพิธีกรรมนะคะเราจะดูได้ยังไงคะพิธีกรรม นะคะดูจากไหนคะ วันพระวันอะไรอะไรเยอะแยะนะคะแล้วก็แต่อุ้ยไม่ได้ต้องไปสวดพยางค์แปดเออไม่ได้ต้องไปสวดอย่างนั้นต้องไปสวดอย่างนี้อ๋อแต่ไม่ถือศีลเลยอะ ตกลงตกลงเป็นยังไงคะได้ผลไหมคะ นะก็ไปสวดกี่กี่จบก็แต่คุณไม่ปฏิบัติเลยคุณยังยังผิดศีลห้าอยู่คุณจะพ้นพ้นไหมคะความทุกข์ทั้งปวงคุณจะพ้นไหมคะอัปมงคลทั้งปวงคุณจะพ้นไหมคะไม่พ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเออเรามัวแต่ไปยึดพิธีกรรมแต่พฤติกรรมเหล่านั้นไม่ได้ช่วยคุณนะคะไม่ได้ช่วยคุณพ้นนะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้ใช้ความรู้ทางธรรมนะคะอย่าไปใช้ความฉลาดนะคะศาสนาพุทธนะคะความหมายของการหลุดพ้นนะคะโดยการปฏิบัติธรรมะคุณธรรมนะคะก็คือมีธรรมะอยู่ในใจของเราแล้วก็มีคุณธรรมของในกายของเรานะคะด้วยจิตสำนึกนะคะเราใช้จิตของเราคิดว่าคิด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 ทำนี้แล้วเป็นยังไงนะคะใช้จิตคิดนะเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะศีลสมาธิปัญญาไตรสิกขาอันนี้เนี่ยนะคะศีลแท้ก็คือศีลในการละเว้นนะคะเมื่อกี้เราพูดถึงศีลจริงแท้ไหมคะใจถึงอะไรพวกนี้เอ่อเอ่อจริงใจนะคะเมื่อกี้เราที่เราพูดถึงสี่อย่างนะคะเอ่อ สี่จริงแท้นี่ก็คือสีที่ใช้เราละเว้นนะป้องกันความผิดแล้วก็หยุดความชั่วส่วนสี่เข้าถึงนั่นคือสมาธินะจิตใจที่จดจ่อนะคะอยู่กับงานธรรมะนะคะเพราะว่าเราจะช่วยกันเผยแพร่ธรรมแล้วจะมีคนดีมากขึ้นนะจะมีคนที่ทำผิดน้อยลงโลกนี้ก็จะสุขสงบมากขึ้นนะคะเป็นอันตรายน้อยลงสามคุณงามก็คือปัญญาธรรมนะคะไม่ว่าสันตาเต๋อนี่นะคะไม่ว่าจะเป็นเมตตานะคะเมตตากรุณานะคะปัญญานะคะ สัตตาเต๋อสามอย่างนะคะทำลายความลุ่มหลงบรรลุความรู้แจ้งนั่นเอง สังคหวัตถุสี่นะคะธรรมะของพระโพธิสัตว์นะคะก็มีคำว่าทานทานนะคะทานก็คือให้ผลจริงนะคะอันที่สองนะคะปิยวาจานะคะก็คือพูดจริงทำจริงนะคะภาษาจีนก็ไอหวีนะคะหรือว่าหวีฉิงนะคะสมานตตานะการวางตนเสมอต้นเสมอปลายนะคะหมายถึงการเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงหมายถึงว่าเราเข้าถึงพุทธญาณของเรานะคะเรารู้ว่าเราคือพระพุทธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานทำอะไรก็แล้วแต่นะคะอย่าผิดศีลอย่าผิดวินัยนะคะเราก็จะไม่ตกระกำลำบากไปเพราะข้อกรรมที่ตัวเราสร้างเอง พลังสติญาณแห่งจริยคุณธรรมต่อคุณสัมพันธ์ของอีกวนเต้าเอกด้วยธรรมนั้นก็คือมีเมตตามีกรุณามียินดีมีเสียสละนะคะส่วนทางศาสนาพุทธนี่นะก็คืออะไรเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะคะแต่ไม่ค่อยได้แปลหรอกคำว่ามุทิตาอุเบกขาเป็นยังไงนะคะเพียงแต่บอกว่าเอออะไรไม่รู้เอออุเบกขาอุเบกขาทำใจทำใจนะแต่จริงๆแล้วทำใจได้ไหมคะ ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นคำว่าอุเบกขาเนี่ยจริงๆคือการเสียสละเสียสละอะไรคะเออไม่เป็นไรเนี่ยเราลำบากนิดหน่อยแต่ทำให้เขาพ้นได้เราก็ทำนะคะแต่ยังไม่อย่าอย่าถึงกระทั่งการเบียดเบียนตัวเองมากเกินไปนะคะมีความเมตตาเมตตาแล้วเราก็ช่วยนะคะคือกรุณานะคะแล้วก็มีความยินดียินดีที่จะทำนะคะเออแล้วเราก็สละของเราให้ให้กับเขาไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะอาศัยธรรมะคุณธรรมเป็นแพช่วยฉุดเวนยเอ่อเวนยชนนะคะ ปฏิบัติสภาวะนิพพานให้สำเร็จในอมตะเบิกบานตัวตนแท้และบริสุทธิ์ ดูนะคะอมตะดวงญาณเราเป็นอมตะไม่มีวันตายนะคะเบิกบานนะคะก็คือไม่มีทุกข์นะคะเป็นตัวตนแท้นะของจริงเลยนะไม่ใช่ของปลอมนะคะเพราะว่าอะไรไม่มีวันตายนั่นเองนะมีความบริสุทธิ์ก็คือไม่มีความโลภความโกรธความหลงนั่นเอง โดยอาศัยการบำเพ็ญปลูกฝังธรรมะและคุณธรรมเป็นเกณฑ์มาตรฐานนะคะเอาเป็นมาตรฐานเลยนะบำเพ็ญบำเพ็ญเอ่อบำเพ็ญธรรมแล้วก็มีคุณธรรมเป็นเกณฑ์มาตรฐานมอบความรับผิดชอบแห่งปัญญาชนผู้บำเพ็ญปฏิบัติอย่างเต็มที่ขยายเส้นทางปราชญ์เมธีให้กว้างขวางนะคะก็คือเสาะหาผู้ที่มีบุญร่วมกันนะคะมาเข้าสู่เส้นทางนี้ด้วยกันนะคะด้วยการฉุดช่วยคนพาเข้ามารับธรรมะนะคะพาเข้ามาฟังธรรมะพาเข้ามาบำเพ็ญธรรมะนะเราจะสำเร็จทำไปด้วยกันนะคะนี่ก็คือขยายเส้นทางปราชญ์เมธีให้กว้างขวางนะคะเผยแพร่ธรรมกิจให้รุ่งเรืองนะคะเพราะการเผยแพร่ธรรมกิจได้รุ่งเรืองแล้วนะคะโลกนี้ก็จะมีแต่คนดีนะคะโลกนี้ก็จะสงบสุขโลกนี้ก็จะเป็นมหาเอกภาพเช่นนั้นแล้วจิตใจที่มิฉหลงผิดก็จะมาลายหายไปในที่สุดนะและธรรมะแห่งอารยชนจะสามารถฟื้นกลับมาเฟื่องฟูยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่งถ้าถ้าเราอยู่ด้วยกันเนี่ยนะในอยู่จำนวนสิบคนเนี่ยมีคนไม่ดีอยู่แปดคนเนี่ยคุณมีความสุขไหมคะ อยู่ในบ้านหลังเดียวกันเนี่ยมีคนไม่ดีแปดคนน่ะคุณอยู่ไหวไหมคะ ถ้ามีคนไม่ดีห้าคนมีคนดีห้าคนเป็นยังไงคะ อ่ายังยังยังพอไหวนะเออถ้ามีคนดีแปดคนมีคนไม่ดีสองคนแล้วคะสบายบือใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นนี่ก็เหมือนกันนะคะเราเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะเออเรากำจัดความไม่ดีในตัวเราออกไปมากเท่าไหร่เนี่ยนะเราก็ฟื้นฟูความเจริญของเรามากกลับกลับมามากเท่านั้นนะเรายิ่งฟื้นฟูความเจริญตัวเองกลับมาได้มากเท่าไหร่เราก็กำลังฟื้นฟูโลกแห่งพระศรีอริยะเมตไตรขึ้นมานะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะศาสนาอยู่ขงจื่อนะคะหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะแห่งคุณสัมพันธ์นะคะเรามีมนุษยสัมพันธ์นะคะคนห้าระดับนะคะกลับไปดูนะคะมีอะไรบ้างนะคะพูดในชั่วโมงนี้แล้วเดี๋ยวสามโมงหัวข้อนี้ก็พูดไม่จบนะคะการบุกเบิกเส้นทางนะคะปราชญ์เมธีเมื่อกี้บอกนะคะการบุกเบิกเส้นทางก็คืออะไรนะออกไปดูใครที่มีธุลีในดวงตายังน้อยนะคะชวนเข้ามารับธรรมะช่วยช่วยเขานะคะชวนเข้ามาศึกษาธรรมะชวนเข้ามาบำเพ็ญธรรมะนะคะชวนเข้ามาเป็นมือเป็นเท้าให้กับสารพระพุทธาช่วยกันขยายเส้นทางนี้ให้กว้างใหญ่นะโลกแห่งเอกภาพก็จะเกิดขึ้นอย่าง รวดเร็วนะคะอุดมการณ์ปัญญาชนและธรรมะศาสนาอยู่ของจื่อนะคะปัญญาชนจะไร้จิตนะคะอ่าอันยิ่งใหญ่ไม่ได้ก็หมายความว่าไม่ได้เกิดมาบอกเออ ฉันทำไม่ได้หรอกเธอเก่งกว่าฉันตั้งเยอะเธอไปทำก็แล้วกันอ่าอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้ไม่ใช่นะคะนี่ก็คือจิตจิตที่ไม่มีความทะเยอทะยานในการพัฒนายกระดับตัวเองนะได้ค่าตัวเองนะคะเราต้องคิดว่าดวงญาณของเรานี่เสมอเหมือนกันโอเคตอนนี้เราไม่เก่งเท่าเขาแต่เราก็จะพยายามฝึกพยายามทำนะคะมีอะไรให้ช่วยมีอะไรจะให้ทำบอกเราจะสนับสนุนเต็มที่เราจะทำเต็มที่นะคะอย่างนี้ก็ยังเป็นผู้ที่ มีอะไรนะคะมีปณิธานอันยิ่งใหญ่อยู่นะคะเพราะว่าติดตามผู้ที่เป็นสัตบุรุษผู้ที่เป็นคนจริงนะคะเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้งานของเขาแทนที่ว่าเขาจะทำงานสำเร็จได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอเรามาช่วยว่ามันขึ้นมาเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างนี้เป็นต้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราสนับสนุนส่งเสริมนั่นเองนะคะไม่ใช่ว่าเออเราไม่มีความสามารถเราไม่สามเราไม่สามารถสนับสนุนคนเก่งอย่างเขาหรอกเขาสิต้องมาสนับสนุนเราความผิดนี้ผิดนะคะเราร่วมมือกันทำนี่คือการสนับสนุนกันแล้วนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ สอดคล้องตรงกับหน้าที่ความรับผิดชอบของปัญญาชนผู้บำเพ็ญปฏิบัตินะคะโดยยึดถือการบำเพ็ญปลูกฝังธรรมเป็นรากฐานของความประพฤตินะคะต้องมีธรรมะเป็นรากฐานความประพฤตินะคะก็คือมีอะไรก็แล้วแต่นะเอาธรรมะเป็นตัววัดนะคะคัดเลือกปราชญ์เมธีและผู้มีความสามารถนะคะขงจื่อคัดเลือกผู้ซื่อตรงแทนผู้คดโกงนะท่านขงจื่อบอกว่าต้องหาคนที่ซื่อนะคะหาคนที่ไม่คดโกงนะคะอ่า อันนี้ก็คืออ่าเป็นเป็นรูปแบบกันเดียวกันอยู่ในหลุนหยีเว่ยเจิ้งนะคะหลักปฏิบัติเป็นรูปธรรม ของการขยายเส้นทางปราชญ์เมธีให้กว้างขวางนะหลักของขงจื่อก็คืออะไรคัดเลือกคนดีนะคะแล้วก็อะไรนะคะมาแทนคนที่ไม่ดีนั่นเองนะนี่ก็คือเป็นการขยายวงนะคนที่เป็นปราชญ์เมธีให้มันมากขึ้นนั่นเองนะคะ อีกวันต้าเอกปเวทธรรมเผยแผ่ธรรมกิจให้รุ่งเรืองก็คือวิธีเผยแผ่ธรรมกิจให้รุ่งเรืองของอีกวนเต้าเรานะคะยืดขยายต่อยอดออกไปจากศาสนาอยู่ขงจื่อที่ว่าบำเพ็ญตนเองให้ความสงบสุขแก่ผู้คน คือเราบำเพ็ญที่ตัวเองนะคะลดละกิเลสตัณหาทั้งปวงแล้วเราก็อำนวยความสุขความสะดวกให้กับผู้อื่นนะคะนี่ก็คือการยืดขยายนะคะศาสนาอยู่ออกไปนะคะศาสนาอยู่ก็แค่ว่าเผยแผ่ธรรมกิจให้รุ่งเรืองนะคะแต่เราไม่ใช่เราแผ่ออกไปมากกว่านี้วิธีทำให้ธรรมะเจริญกว้างไกลออกไปนั่นเองปัญญาชนผู้บำเพ็ญปฏิบัติเธอเอาธรรมะคุณธรรมเป็นเกณฑ์มาตรฐานแปลเปลี่ยนจากการดูแลตนเองให้ดีเพียงลำพังกลายเป็นคุณงามความดีมอบให้แก่โลกไม่ใช่ดีแต่เรานะคะไม่ใช่เอาตัวรอดแต่เรานะคะจะหมายความว่าไปด้วยกันนะคะทำให้โลกได้เกิดประโยชน์นะคะเรามีกำลังแค่นี้เราก็ช่วยให้โลกเนี่ยดีขึ้นมาแค่นี้เรามีกำลังสิบเราก็ช่วยให้โลกขึ้นดีขึ้นมาสิบเรามีกำลังยี่สิบเราก็ช่วยโลกให้ดีขึ้นมายี่สิบนะอย่าดูถูกตัวเองอย่าด้อยค่าตัวเองว่าโอ๊ยมีคนเก่งกว่าฉันเยอะแยะนะมันไม่ถึงมือฉันหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะมันไม่ใช่นะคะอย่าดูถูกตัวเองนะคะทุกคนล้วนมีค่าล้วนมีค่าทั้งนั้นเกิดมาเป็นคนล้วนมีค่าทั้งนั้นศาสนาเราเจอการกระทำโดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะอูเหวยเนี่ยนะคะจึงมีศักยภาพก็คือเราทำแล้วเราไม่เอา นะเพราะฉะนั้นมันก็มันก็ดีนะคะมันก็จะสุดยอดนะคะและทำลายความหลงผิดนะคะความหลงผิดในการที่จะกลับคืนสู่เบื้องบนนั่นเองทำแล้วเอาแต่ได้นี่นะคะทำแล้วเอาแต่ได้ทำแล้วก็เก็บไว้ที่ตัวแทนทีเอาเปรียบเขาอะไรอย่างเงี้ยมีใครที่ไหนจะมาอยู่ร่วมกับเราไหมคะไม่มีว่าไอ้นี่มัน มันชอบเอาเปรียบเราอะนะคะเออไปดีกว่าทำเองดีกว่าได้น้อยไม่เป็นไรดีกว่าถูกเขาเบียดเบียนไปนะคะอีกเป็นต้นนะบางคนบอกฉันทำเองดีกว่าว่ะได้แค่ไหนแค่ไหนก็ยังดีนะโอ้นี่ไปทำเขาหน้าเหนื่อยแทบตายเลยเขาแบ่งมาให้แค่นี้นะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะเออเราทำโดยไม่หวังผลตอบแทนไม่ต้องห่วงเราที่ไหนก็มีแต่คนยินดีต้อนรับเรานะคะผู้เลิศคุณธรรมไม่เคยยึดว่าตนคือผู้มีคุณธรรมอันนี้มีอยู่ในในเต้าเต๋อจริงนะคะบอกว่าเราไม่เคยคิดนะว่าเราเป็นคนดีคนเด่เราไม่เคยคิดว่าเราเป็นคนที่สูงส่งไม่ใช่นะคะเรามีคุณธรรมเพราะเราสมควรที่จะมีธรรมะธรรมะนี่เป็นหน้าที่ของเราธรรมะนี่เป็นพื้นฐานเป็นคุณสมบัติที่เราต้องมีถ้าเราไม่มีเมื่อไหร่ก็นรกเป็ดเดรัจฉานกิน เข้าใจไหมคะคุณต้องรู้ไว้นะคุณอย่าคิดว่าอุ้ยฉันมีธรรมะฉันมีคุณธรรมฉันถือศีลฉันกินเจนะคะเออไม่เวอร์ไปหน่อยเหรอนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้แค่ช่วยคุณเนี่ยไม่เกิดไม่ตกนรกไม่เกิดเป็นเปรตไม่เกิดเป็นเดรัจฉานแค่นั้นเองแค่เสมอตัวนะคะแต่ไม่ใช่ว่าไม่กินเนื้อสัตว์เออกินเนื้อสัตว์ไม่บาปไม่ใช่นะคนละเรื่องกันเลยนะเออนะคะเราต้องมีปัญญาธรรมในการพิจารณานะคะ การบรรเพ็ญปลูกฝังธรรมะและคุณธรรมต้องสอดคล้องกับธรรมะยึดหลักอากรรมยึดหลักอากรรมนี่ก็หมายอากรรมนี่ก็คืออูเหวยนั่นเองนะก็คืออากรรมนี่ก็คือเราทำโดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะเราทำให้เพราะว่าเราคิดว่าเราทำแล้วสิ่งสิ่งนี้มีประโยชน์ต่อส่วนรวมทำสิ่งนี้แล้วจะมีประโยชน์ต่อสังคมนะคะแต่ไม่ใช่ไม่คืออากรรมเนี่ยบางคนแปลเลยนะไม่ทำอะไรเลย ก็อย่าทำเลยทำไปก็แค่นั้นแหละอยู่เฉยๆดีกว่าทำไปทำให้มันเหนื่อยนะไม่จริงนะคะความดีที่ทำไปแล้วไม่มีสูญเปล่านะเพียงในวันนี้มองมองไม่เห็นแต่มันจะไปส่งผลในวันข้างหน้าก็ได้นะคะความดีที่เราทำแล้วไม่มีวันสูญหายไปจากโลกนี้คุณคิดไว้นะพลังบวกพลังลบไม่มีหายไปจากโลกนี้มันอยู่ในล้อมรอบตัวเราทั้งหมดเลยความคิดของคุณคุณคิดบวกก็มันก็อยู่กับคุณคุณคิดลบก็อยู่กับตัวคุณนะคะคุณคิดบวกมากๆนะพลังบวกก็จะมาหาคุณคุณคิดลบมากๆนะความสวยก็จะมาหาคุณนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ โอเคต่อไปนะคะห้องที่ว่างเปล่าจะปรากฏความสว่างคุณสังเกตสิคะห้องที่เก็บของเยอะๆอ่ะคุณเข้าไปแล้วอุ๊ยทำไมมืดจังเลย ใช่ไหมคะ เคยสังเกตไหมคะเวลาเราเปิดประตูห้องห้องเก็บของอ่ะเปิด มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะนะคะแต่ห้องที่ว่างๆไม่มีอะไรเปิดเข้าไปนะบุ๊ช่องห้องที่ทำไมไม่มีอะไรอ้าวมันไม่สว่างแล้วคุณรู้หรอมันไม่มีอะไร สว่างไงมันสว่างโดยไม่มีของนั่นเองนะคะมันเป็นธรรมชาติของโลกนี้ห้องที่ไม่มีวางของอะไรเลยมันไม่มืด นะคะเหมือนกับใจคุณนะมีกิเลสตัณหาเยอะแยะเลยคุณมืดแล้วคุณสว่างอ่ะ ใช่ไหมใจของคุณมีแต่กิเลสตัณหาอารมณ์เจ็ดตัณหาหกมันมืดแล้วสว่างอ่ะมันก็มืดใช่ไหมคะใจของคุณไม่มีอารมณ์เจ็ดไม่มีตัณหาหกมันสว่างไหมล่ะ เออนะคะแค่นี้เองนะคะคุณต้องพยายามเปรียบเทียบทางโลกกับทางธรรมนะคุณก็จะมีกำลังใจในการที่จะทำคุณงามความดีนะคะแล้วคุณจะเข้าใจหลักธรรมต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณนะคะศาสนาพุทธนะคะบันดาลจิตแบกรับหน้าที่ประตูฉุดช่วยนะคะบุกเบิกยิ่งใหญ่นะคะ ก็คือทำให้เราเนี่ยมีบันดาลจิตนั่นเองนะคะมีใจนะคะก็คือมีแรงบันดาลใจในการที่จะแบกรับภาระหน้าที่อะไรก็แล้วแต่เราทำได้แล้วก็โอเคเอาฉันรับทำเองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะอย่าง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 คุณน่ะก็บอกว่าเออ สถานธรรมมีงานเมื่อไหร่เขาก็จะมานะคะนี่ก็คือแบกรับภาระหน้าที่นะคะอ่าเร็วๆนี้ก็อาจารย์ก็อ้ามาเป็นผู้ยก ถวายพระอาหารใช่ไหมคะอย่างนี้แบบอ้าเราแบกรับภาระหน้าที่นะอย่างนี้เป็นต้นนะคะเป็นประตูฉุดช่วยนะคะบุกเบิกที่ยิ่งใหญ่ฉุดช่วยคุณนะไม่ได้ฉุดช่วยใครนะเออนะฉุดช่วยคุณเองนะคุณทำไปก็คุณได้แหละไม่มีใครได้ไปกับคุณนั่นแหละนะคะเพราะโพธิสัตว์บันดาลจิตรับผิดชอบภาระหน้าที่นะคะอ่าปัญญาชนผู้บำเพ็ญปฏิบัตินะคะพระโพธิสัตว์เนี่ยนะจะพยายามบันดาลใจตัวเองนะคะให้มีความรับผิดชอบในภาระหน้าที่ก็คือทำอะไรก็แล้วแต่ผิดก็รับชอบก็รับไม่ใช่ผิดไม่เอานะคะเราชอบก็รับเต็มที่เลยเงี้ยเอาดีไม่เอาไม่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 เอาชอบนะคะไม่เอาไม่เอาผิดนะคะศาสนาพุทธเป็นมหาปณิธานก็คือบันดาลจิตโพธิสัตว์ก็คืออ่ามีจิตที่มีความเมตตากรุณานั่นเองนะก็ฉุด โดยเฉพาะพระโพธิสัตว์กวนกวนอิมเนี่ยนะแต่ชัดเลยนะว่าจะฉุดช่วยคนให้หมดโลกเลยนะคะมหาปณิธานของท่านก็คือในโลกนี้ถ้าไม่ว่างเว้นนะคะจากเวไนยชนท่านจะไม่ขอสำเร็จเป็นพระพุทธะนะคะก็เหมือนกับพระกสิติการโพธิสัตว์นะคะเออในนรกถ้าไม่เว้นว่างจากวิญญาณร้ายนี่นะคะท่านก็จะไม่สำเร็จเป็นพระพุทธะนั่นเองอีกวันต่อเอกปฏิเวกธรรมนะคะเผยแผ่ธรรมกิจให้รุ่งเรืองคือการปฏิบัติให้สำเร็จด้วยการกระทำจริงในมหาโพธิสัตว์ในปณิธานมหาโพธิสัตว์สี่ประการนะคะบ่มเพาะธรรมะคุณธรรมจนกลายเป็นกลายเป็นคทาทองนะคะทำลายมิจฉาความเท็จและปรากฏสัมมาเป็นจริงนะคะความเท็จความไม่ถูกต้องและถูกทำลายออกไปนะคะแล้วก็กลายเป็นความจริงนะคะสาระสำคัญหลักปฏิบัติจริงและวิสัยทัศน์กว้างไกลของปฏิบัติธรรมกิจนะคะเราเราเป็นคนหนึ่งไหมที่ประกาศปฏิบัติธรรมกิจอยู่เราต้องมีสายตาที่กว้างไกลเราจะต้องมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลสาระสำคัญของบำเพ็ญปฏิบัติอยู่ที่ตรงไหนปัญญาชนผู้บำเพ็ญปฏิบัติแต่ละท่านธรรมะคุณธรรมเป็นเกณฑ์มาตรฐานคุณต้องเอาธรรมะเข้ามาวัดคุณต้องเอาคุณธรรมเข้ามาวัดคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ถามว่านี่ผิดธรรมะไหมผิดคุณธรรมไหมนี่คือเกณฑ์มาตรฐานที่คุณจะมาวัดว่าคุณกำลังหลงผิดทางหรือเปล่านะคะระบบบริหารปราชญ์เมธีในอาณาจักรธรรมขยายเส้นทางทางปราชญ์เมธีให้กว้างขวางนะคะก็คือเอาเอาธรรมะและคุณธรรมมาเป็นเครื่องวัดนั่นเองถ้าคุณเป็นเครื่องวัดแล้วแล้วคุณอยู่กับธรรมะและคุณธรรมที่คุณเป็นเครื่องวัดนี้นี่แหละคือการขยายปราชญ์เมธีเพราะสิ่งที่คุณทำแล้วมันจะดึงดูดคนเข้ามามันจะมีพลานุภาพนะมีพลานุภาพแล้วก็จะดึงดูดคนเข้ามาอู้ทำไมมันคันจัง การฟื้นฟูธรรมะแห่งอารยชนทางสังคมนะคะมิจฉาลุ่มหลง ก็จะหายไปนะคะเราฟื้นฟูธรรมะในตัวเราขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะความความคิดที่มันไม่รู้ความคิดที่มันคิดไม่ถึง นะคะเอ่อมันก็จะหายไปเองเพราะว่าเรารู้มากขึ้นนะคะเรารู้ธรรมะมากขึ้นเราแยกแยะได้ดีขึ้นเรามองชัดขึ้นเรารู้จริงมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมิจฉาก็จะน้อยลงนะความลุ่มหลงก็จะน้อยลงใต้หล้าเป็นของส่วนรวมนะใต้ใต้หล้านี้ไม่มีใครของใครเลยนะคะเป็นของส่วนรวมทั้งหมดนะคะเพื่อประโยชน์สุขของมวลมนุษยชาตินะคะภาษาจีนก็บอกเทียนเซี่ยวหวยคงนะคะก็คือทุกคนเหมือนกันหมดเลยไม่ใช่ว่าอันนี้ของฉันของเธอไม่มีส่วนเธอไม่เกี่ยวอะไรอย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่นะคะแบ่งปันกันได้ก็แบ่งปันกันนะคะไม่มีของใครของเขานะคะ จากนี้ไปเรายังต้องส่งเสริมสี่จริงแท้นะคะก็คือจริงใจพูดจริงทำจริงหนักแน่นมั่นคงได้ผลจริงและให้ความสำคัญกับสี่เข้าถึงก็คือใจถึงปากถึงกายถึงเวลาถึงนะป้องกันอย่างเต็มที่หลบหลีกทุกวิถีทางหลบหลีกอะไรป้องกันอะไรความฉาบฉวยความใจร้อนความอยากความสะเพร่าความหลอกลวงความหยิ่งความยโสนะคะหลบให้เต็มที่นะคะป้องกันให้เต็มที่นะคะเข้าใจถ่องแท้ชีวิตนี้ย่อมจบลงด้วยความตายนะคนเราต้องตายอยู่แล้วนะคะแต่พอคิดว่าตัวเองต้องตายอยู่แล้วนะเอาว่าคนเราเกิดหนเดียวตายหนเดียวเหยียบกับระเบิดมาเลยนะไม่ใช่นะคะเอ่อเราต้องรู้นะคะอะไรสมมุติกับจริงนะคะเราจะมีชีวิตอย่างมีคุณค่าอยู่อย่างมีสาระนะคะไม่ใช่อยู่แบบโง่ๆนะคะไม่ใช่อยู่แบบคนไม่มีปัญญานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราจะต้องไม่ฉาบฉวยไม่ใจร้อนนะคะไม่เป็นคนหยาบไม่เป็นคนสะเพร่าไม่เป็นคนหลอกลวงไม่เป็นคนหยิ่งยโสนะคะถ่องแท้ว่าชีวิตนี้จริงๆแล้วนะทุกอย่างมันอนิจจังไม่เที่ยงนะคะให้เราคิดตรงนี้ว่าตายแล้วก็เอาไปไม่ได้นะคะงกอยู่ทำไมหวงอยู่ทำไมเอาไปเปลี่ยนเอาไปขายเอาเงินมาทำบุญดีกว่านะคะหรือเอามาเจือจุนนะคะเศรษฐกิจภายในครอบครัวนะคะอย่าไปยึดอุ้ยไม่ได้แหวนเพชรอันนี้เป็นแหวนที่แฟนมั่นโอ้ยรักเหลือเกินเอาไปจำนำไม่ได้โอ้ตอนนี้ไม่มีจะกินเลยแหวนเพชรเกินได้ไหมคะ นะเราต้องรู้ความจริงตามความเป็นจริงใช่ไหมคะเออถ้าเราไม่มีจะกินจริงๆนะกำลังยากลำบากมากเพชรก็เพชรทัวเราก็ต้องเอาไปตู้ไปจำนำใช่ไหมคะเพื่อให้ชีวิตนี้มันอยู่รอดนะคะนี่คือการการพิจารณาความจริงอยู่ตามความเป็นจริงนะคะอ่าหรือว่าอะไรนะยอมตายดีกว่าที่จะมีอยู่ชีวิตอย่างอับอายนะคะอันนี้เขาเรียกว่าอุคุกขีนะคะนี่ก็คือนักเอ่อจะรักษาคุณงามความดีนะจะไม่ยอมขายชาติจะไม่ยอมจะเอาเปรียบจะอะไรก็แล้วแต่นะถึงตายตัวตายก็ไม่เป็นไรดังคำที่เขาพูดนะว่ายอมเสีย อวัยวะเพื่อรักษาชีวิตนั่นเองนะคะ เอ่ออย่าถือเอาความประมาทและความหวังลมลงแรงๆเป็นเป็นความสามารถอย่างเช่นเฮ้ยวันนี้วันที่สิบหก เบอร์อะไรดีวะ ลมลมแรงๆไหมคะ ลมลมแรงๆนะคะแหมอยากจะเริ่มว่าเดี๋ยวก็รวยอย่างนี้นะคะโถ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 สองโถสามโถเลยนะคะนี่แหละความหวังลมแรงๆนะคะศาสนาอยู่ของเจอฝีมือความสามารถที่จริงใจเที่ยงตรงและความหมายที่ยิ่งใหญ่ของการเกิดธรรมนะคะศาสนาอยู่ก็คืออะไรนะคะเรามีทักษะความสามารถตรงที่ว่าเรามีความจริงใจนะคะเรามีความเที่ยงตรงเที่ยงธรรมนะคะไม่เอาเปรียบนะคะแล้วก็มีความจริงนะเป็นเป็นพื้นฐานนั่นเองนะคะความหมายที่ยิ่งใหญ่ก็คือนะเรื่องของการเกิดและการตายนะการเกิดก็คืออะไรเราเกิดมาแล้วใช่ไหมเรามีหน้าที่ทำอะไรเราตายแล้วก็ตายอย่างอะไรนะมีคุณค่านะคะไม่ใช่ตายแบบ ทุกนาทีนะผ่านไปตายตายทุกนาทีตอนนี้มีใครบ้างไม่ตายอ่ะวินาทีไหนวินาทีไหนที่ใครไม่ตายมีไหมคะ เรานั่งอยู่ตรงนี้เราตายไปแล้วครึ่งวันใช่ไหมคะ อ่านั่นแหละความจริงอะที่ต้องคิดนะคะเพราะฉะนั้นเราตายไปแล้วครึ่งวันเราจะเอาอะไรมาโป๊ครึ่งวันที่เราตายไปอ่ะนะคะคิดแค่นี้เองนะคะโอเคนะคะต่อมานะคะจริงใจก็คือการสำรวมระวังตนในที่ลับตานี่สำคัญที่สุดเลยว่าเราไม่มีใครเห็นนะคะมีบางคนทำอะไรแล้วก็ต้องอย่างเงี้ย นะทำไม ลับตาคนใช่ไหมจะทำอะไรนะ จะทำให้ดูก่อนมีใครอยู่หรือเปล่า ใช่ไหมคะอย่างนี้มีความจริงใจไหมคะไม่มีนะคะคนจริงใจไม่ต้องเหลียวซ้ายแลขวาค่ะนะคะไม่ต้องเหลียวซ้ายแลขวานะคะที่เหลียวซ้ายแลขวาแสดงว่าไม่จริงใจนะคะเออต้องดูซะก่อนว่ามีใครอยู่หรือเปล่าอย่างนี้นะคะจริงใจคือสำรวมระวังนะคะตนในในที่ลับตาคนนะคะจริงใจก็คือสีจริงแท้นั่นเองนะคะสืบทอดโดยตรงจากคัมภีร์จงตรงที่กล่าวว่าดวงจิตญาณนั้นบริสุทธิ์เรียกว่าธรรมะเห็นไหมคะดวงญาณเราบริสุทธิ์ก็คือธรรมะในตัวเราธรรมะดวงนี้คือพ่อแม่ของธรรมเป็นผู้ให้เรามาพระอาจารย์จี้กงมาหนึ่งนิ้วเบิกจิตจากพระวิสุทธิอาจารย์เราถึงได้รู้ว่าตั้งอยู่ที่ตรงนั้นประทับไว้ตักเตือนไม่ให้หลอกตัวเองนะอยู่ตรงนี้ให้เรามีสติรู้ทั่วพร้อมนะให้เรามีรู้อยู่เสมอว่าเราคือพระพุทธะเราคือพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่าหลงออกนอกลู่นอกทางอย่าไปทำความผิดอย่าไปทำความชั่วอย่าไปทำความล่วงเกินนะคะเอ่อซึ่งเป็นทักษะความสามารถที่แท้จริงทักษะความสามารถที่แท้จริงนะคะในการละชั่วประพฤติดีนี่คือทักษะความสามารถที่แท้จริงการสำรวมตนในที่ลับตาคนโดยเฉพาะในที่ผมไม่มองไม่เห็นนะคะเราก็ยังจะอะไรนะคะละชั่วประพฤติดีอยู่เข้าใจอย่างถ่องแท้ในเรื่องของการเกิดการตายนะคะทุกคนต้องเกิดมาแต่เกิดมาเพื่ออะไรนะนะไม่ใช่เกิดมาเพื่อกินอยู่หลับนอนนะคะไม่ใช่เกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาเพื่อทำให้ตัวเองเลื่อนฐานสูงขึ้นเกิดมาเพื่อที่จะช่วยคนบนโลกนี้ที่มีธุลีในดวงตาอย่างน้อยสามารถไปกับนิพพานไปพร้อมกับเรานะนี่คือความหมายที่แท้จริงของการเกิดแล้วตายล่ะตายก็คือกิเลสตายนะคะไม่ใช่ร่างกายนี้ตายนะคะดวงญาณเราสูงขึ้นแต่กิเลสมันตาย ชีวิตนี้ย่อมจบลงด้วยความตายแน่นอนชีวิตนี้หนีความตายไม่พ้นสอดคล้องกับคัมภีร์ธรรมหลุนหวี่นะคะบทเสียนจิ้นของท่านขงจื่อที่ว่า เรื่องเกิดยังไม่รู้แล้วแล้วเรื่องตายจะรู้ได้ยังไง นะคะมันจะถามว่ารู้ไหมเกิดมาจากไหนไม่มีใครรู้แล้วรู้ไหมตายแล้วจะไปไหนเอาตอนนี้ถามพวกเรารู้ไหมเกิดมาจากไหน มีใครยังไม่รู้ตัวเองเกิดมาจากไหนมีไหม อ้าวไม่ยกมือถามอีกทีหนึ่งรู้ไหมตัวเองเกิดมาจากไหนรู้ไม่รู้อ่ะรู้ยกมือ อ่ะไม่ยกมือนี่หมายความว่าไงเนี่ย รู้ไหมตัวเองเกิดมาจากไหน ก็แม่ของทำไงแล้วรู้ไหมว่าตายแล้วจะไปไหนก็แม่ของทำอีกนั่นแหละใช่ไหมเออแล้วเราไม่รู้ว่าเรามาจากพ่อแม่ของทำแล้วตายแล้วเรารู้ว่าจะไปไหนไหมคะรู้แต่เดียวกลับบ้านเก่าลงนรก สมัยก่อนเนาะที่ยังไม่รับธรรมะนะบอกเฮ้ยกลับบ้านเก่าก็คือลงนรกนั่นเองนะคะอีกคนต่อเอก ประเภทธรรมที่ว่านะงดเว้นความหวังลมลงแรงๆนะคะคือศาสนุศาสนาอยู่ที่ว่านะคะที่ว่านะคะทำเรื่องทางโลกให้ดีที่สุดเชื่อฟังดวงธรรมญาณที่ฟ้าประทานให้นะท่านขงจื่อสอนนะคะว่าทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ทำดีที่สุดนะคะอ่าแล้วก็เชื่อในดวงพุทธญาณของเรานะที่พระแม่องค์ทำให้กับเรามานะคะใช้สีเข้าถึงทำหน้าที่ตนทางด้านมนุษยธรรมให้เข้าถึงที่สุดเมื่อถึงวาระสุดท้ายของการเกิดตายก็ไม่ต้องรู้สึกละอายต่อฟ้าดินนะคะแหงนหน้าก็ไม่กลัวก้มหน้าก็ไม่กลัวเราไปอย่างอะไรนะอ่าเขาเรียกว่าอะไรใจอย่างสง่าผ่าเผยกงกงไตเจียเล้งอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เขาพูดอะกวางหมิงเจิ้งต้านะคะภาษาจีนเรานะคะว่าเดินไปอย่างสง่างามเลยใช่ไหมคะเออไม่ใช่โอ้